สมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครกำลังมองหาแว่นกันแดดไว้ใส่ขับรถท่องเที่ยวทำงานนะครับ ลองคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นเลนส์กระจกนะครับ ชวนชมนะครับ ตัวนี้ Nissan Sunny Neo นะครับ รถปี สองพันสาม เครื่อง หนึ่งจุดหก ออโต้นะครับ สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับ ถ้าใครหาอยู่นะครับ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ รถอยู่กรุงเทพนะครับ คันนี้ต้องขอย้ำว่าซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยครับ น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนถ่ายให้หมดแล้วนะครับ จัดทรงด้วยล้อสวยๆมาให้แล้วนะครับ ในราคานี้ถือว่าคุ้มนะครับ ไม่ต้องไปทำเองแล้วครับ ซื้อไปขับได้เลยครับ สบายๆนะฮะ แต่ก็ต้องไปทดลองขับไปเจรจาดูนะครับ แต่ที่เช็คนะครับ ตอนนี้ คนนี้พ่อค้าก็คุ้นๆกันอยู่นะครับ คัดรถมาดีนะครับ ไว้ใจได้อยู่นะครับ ฝีมือ ก็ลองทดสอบขับดูก่อนนะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจจ่ายเงิน ไปทดลองได้เลยนะครับ เขาให้ลองอยู่แล้ว นี่นะครับ ภายในถือว่าเนียนกริบเลยนะครับ คันนี้ใครหาอยู่ก็ต้องไปทดลองขับนั่นแหละครับ รถมันมีให้เราเลือกเยอะเลยนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบและงบประมาณ ใครชอบเดิมๆ ใครชอบที่ทำสวยทำหล่อมาให้แล้วก็เลือกได้เลยนะครับ ในส่วนของ Sunny Neo นี่ก็เป็นรถที่ค่อนข้างจะ ไว้ใจได้ครับ ไม่จุกจิกอะไรมากมาย ตัวอะไหล่ก็มีเยอะครับ มันใช้ด้วยกันเองนี่ได้หลายตัวเลยนะครับ ในตระกูลนิสสันนะฮะ ฝากไว้เลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก ถ้าใครหารถเอาไปใช้งานในราคาที่ย่อมเยานะครับ ปี สองพันสาม สภาพแบบนี้ท่านชอบหรือไม่ ถ้าชอบไปทดลองขับ ไปตรวจสอบสภาพรถได้เลย สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ใน Neo Club นะครับ เขาก็เอาไปแต่งเอาไปใช้งานกันได้อยู่นะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะอะไรจะไม่มีนะครับ เพราะพี่น้องในนั้นนะครับ เขาแก้ไขปัญหาจริงครับ ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงนะครับ ช่างที่ไหนเก่งอู่ที่ไหนดี อะไรที่ไหนถูก ท่านลองไปศึกษาดูได้เลยเลยครับ รับรองว่าเป็นเรื่องจริงแน่นอน เอาเป็นว่าผมเอามาฝากนะครับ สำหรับพี่น้องที่หารถเอาไปใช้งานนะครับ และถ้าใครยังมีรถที่ไม่ถูกใจและไม่ชอบอยู่ก็ให้กดติดตามไว้ก่อนได้เลยนะครับ ผมยังทำหน้าที่เสาะหาชี้เป้าหมายให้กับพี่น้องอยู่นะครับ สำหรับผมนี่ไม่เรียกว่ารีวิวนะครับ เรียกว่าเป็นการชี้เป้าและนำเสนอเท่านั้นนะครับ หารถสวยๆให้พี่น้องได้พิจารณาและเลือกตามความชอบตามกำลังนะครับ ชอบแบบไหนเลือกแบบนั้นศึกษาหาความรู้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ